โชกุนนั่งไหนนั่งซุ้มปะครับ พี่อ่านนั่งไหนนั่งซุ้มปะตัว
แม่ แม่ครับ
ไปนั่งซุ้ม
หนูจะนั่งนู้น
นั่งนู้นอะไรนะนั่งนี่
มีแอร์ด้วย
มานี่นี่นั่งนี่โทษนะคะ ซุ้มไหน ซุ้มนู้นหรือซุ้มนี้ซุ้มนี้นะ
ขอไปดูน้ำก่อนครับ
ฮะ อันนู้นแดดนะ ฝั่งไหนเขาฝั่งโน้น นี่นะเนาะ เปิดพัดลมได้อยู่แล้วเนี่ย มีพัดลม โอเค นี่เรานั่งในซุ้ม โชกุนนั่งเล่นเนี่ย พี่ขนมเลยวันนี้ได้เจอกันไหมเจอหนูอยู่ข้างนาปลาข้าวเนี่ย ที่กว้างไหมกว้างค่ะที่กว้างไหมที่งานไม่กว้างมากค่ะแต่ว่า
ฮัลโหลแม่ครับ
หนูอยู่ข้างเห็นอยู่ข้างนาปลาข้าวอ้าวพี่มา
ฮัลโหลแม่ครับ
ครับ
แม่ครับ
<laughs> พี่มากินหรอหรือว่ายังไง
โอเคครับจะไป
มีเป๊ปซี่ไหมคะ ดูเมนูเด็ด อันนี้ที่ว่าเป็นเซต เห็นมียำปูแป้นหรือยำอะไร เมนูเด็ดคืออะไรพี่ปิดร้านดึกฝ่าจะถึงอ๋อ อ้าวหนูดูผิดฝั่ง กลับด้าน ซูชิปูทะเลไข่ เมี่ยง อ่ะพี่อ่านดู พี่คะขอเมนูเพิ่ม
แม่ครับ
หนึ่งอันนะคะ ขอเมนูเพิ่มหนึ่งค่ะ
แม่ครับหนูจะโทรหาเพื่อน
ดูกินอะไร
5
กินที่ร้านคังนาปลาข้าวใช่ค่ะพี่
5
มากิน นั่งข้างในห้องแอร์เห็นเดินผ่านอ้าวเหรอพี่สิราวันบอกกินอยู่ในห้องแอร์
โอ้ แม่ครับ
โชกุนอะไรครับ
แม่ครับ ป๊าป๊าครับ
ป๊าเขาเป็นอะไรเนี่ยพูดด้วยก็ไม่พูด
ป๊าป๊าครับ ไหน อยู่ไหนครับ
ตัวดูดิกินอะไร ให้ดูเมนู มากินนี่กินกะเพราหมูกรอบเดี๋ยวก็ฟาดด้วยหนังสือนี่ ยาอ่อนปะเนี่ย คุยดีๆปกติเป็นไหมตัว ที่แบบจะไม่หยุมหัวกันอะ
แม่ครับ จะให้อาหารปลา หนูจะให้อาหารปลา
โชกุนมานั่งเฉยๆก่อนได้ไหม
รอก่อน
มานั่งเฉยๆก่อน ประสาทเสียแล้วแม่เนี่ย อุ้ยเหมือนเห็นยำมันเหมือนยำปูแป้นหรือยำอะไรอ่ะ
ขอโทษครับ ขี่ได้
เนี่ยผัดฉ่ากั้ง
บัฟฟาโลควายขี่ได้ด้วย
โต๊ะเราโต๊ะเลขที่เท่าไหร่วะ ไม่เห็นมีเลขเลย ปูแป้นมาตักบ้านพี่เมื่อคืนน้องได้มา5 โลอยากกินยำปูแป้นนะพี่มีเรื่องให้หยุ่มทุกวันอยู่ข้างหน้าเหรอใช่ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
ข้า จะไป ข้าจะไปล้างเครื่องมือก่อน
แกงส้มปลากระพงแป๊ะซะกับแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวกินแกงส้มอะไรพี่อัน
นั่งครับ
หมวกกันน็อกเหมือนของปลาเลย เหมือนของปลาเลย
พวกของป๊าป๊า
กำลังดูว่ามีเมนูแนะนำอะไร
กินได้
สวัสดีครับแป๊บนึงนะพี่กำลังดูเมนู
อุ้ยร้อน ป้าปามขับมันนั่ง
โอ้ย โชกุนกินอะไรครับ
เออหนูกิน
มีสามชั้นทอดน้ำปลาหรือจะกินส้มตำหรือจะกิน
หนูเอาต้มยำกับส้มตำครับ
ฮะ
ต้มยำส้มตำกับต้มยำ
เป็นตำไหลบัวกุ้งสดแล้วกันเนาะเมนูแนะนำเนี่ย
ครับโอ้ยครับ อะไรนะ อะไรนะครับ อะไรนะครับ
พี่คะอันนี้หนูเห็นในนั้นเหมือนเป็นยำปูนาหรือยำปูแป้นนะพี่
แม่ครับ แม่ครับ
มียำปูแป้นใช่ไหมคะ
เอากะเพราหมูสับให้ป๊าป๊าครับ
มากินนี่กินกะเพราหมูสับเดี๋ยวก็ฟาด กวนลมซะแล้ว สวัสดีกันวันละ10 รอบ
พังไปแล้ว
อะไรครับต่อได้
พังไปแล้วต่อได้ยังไงมันไม่มีอ่ะ
ยำปูแป้งอาหารตำไหลบัวกุ้งสด
มันหายไปแล้วต่อยังไงอ่ะ
พี่อ่านชอบกินแกงส้มแต่มันมีทะเลเดือดพี่อ่านไม่
แม่ข้างล่าง แม่ครับขอโทษครับ
อ๋อ เฮ้ยมันมีแกงส้มปูด้วยพี่อ่าน แกงส้มปูแกงส้มแกงป่า แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว กะแกงส้มปลากระพงแป๊ะซะกินอะไร
กะเพราหมูสับ
ไม่ได้ให้กินกะเพราหมูสับพี่อ่านอย่ากวนประสาทเดียวดีๆได้ไหมเนี่ย
<laughs> ป๊าป๊าครับเนี่ยครับ ที่นี่
เออนี่ เอาเลี้ยงแก้ว
ขอโทษครับ
นี่กวนประสาทหนูปะเนี่ย
ของหนูเอาน้ำส้มครับ มีไหมงั้นเอาเป๊ปซี่แทน โอเค
บางทีพี่อ่านอาจจะกิน อยากกินก็เป็นได้ กะเพราหมูสับกินทุกวัน มาทะเลกินกะเพราหมูสับพี่ดูดิอาหารอย่างอื่นที่เขากินก็มี โชกุนกินไหมสามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ย
ไหน
เนี่ยแม่สั่งตำไหลบัวกุ้งสดให้หนูแล้ว
หนูเอา ปลา หนูเอาปลา ผัดพริกแกงมีไหมอ่ะ
ปลาดุกผัดพริกแกงอ่ะ
ใช่ครับ มีไหมอ่ะ
ไม่มี
มีไหมอ่ะ
ไม่มี ปลาอะไรเนี่ย ใช่ใช่จ้ะ เนี่ยหนูมาที่งานแล้วไอ้ร้านข้าวนาปลาอะไรปลา เล่นที่นี่คืนนึงแล้วเดี๋ยวไปฉะเชิงเทราจ้ะ ใช่ น่าจะพี่น่าจะค่ะ โอเคเดี๋ยวงั้นหนูโทรไปใหม่จ้ะพี่ฟ้า จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ดูว่าอันนี้มันแกงส้ม แกงส้มปูพี่อ่านจะกินเอาแกงส้มอันนี้ละกันอันนั้นก็กดจะกินไม่หมด ผัดฉ่าปลาคังยำปูแป้นหนึ่ง แกงส้ม
อันนี้ <laughs>
อันนี้สั่งให้โชกุน อ่า ข้าว โอเค พี่คะ รับเมนูค่ะ โอ้โห ขี้มาขี้ใส่แขนอีกจริง